สวัสดีพี่น้องป่านี่อาต้อยมีหยังมาโชว์กระเทียมป่าอาต้อยเอามาปลูกไว้ ประมาณปีที่สามจ้ะเบิ่งเขาแตกออก ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อจะมาฮอดพี่นี่จ้ะต้นน้อยๆที่กำลังออกเนาะอาต้อยเอามาปลูกแค่ เอาหัวมันจ้ะเบิ่งข้างล่าง เพราะว่ายามทุกปีเขาสิออกดอกอาต้อยสิบ่ได้เก็บดอกเขาขึ้น ดอกเขาก็จะร่วงเนาะพอดอกร่วงมันก็สิเกิดมาอีกนี่จ้ะแม่นเบิดเลยจ้ะนี่เบิ่งนี่ต้นน้อยๆนี่กระเทียมป่าทั้งนั้นเลยจ้ะบ่อยากพากเบิ่งอาต้อยก็สิมีป่ากระเทียมเป็นของเจ้าของล่ะเด้อจ้ะมันมาฮอดพี่นี่จ้ะนี่มันขึ้นไปฮอดพุ่นเลย นี่ก็แม่นจ้ะเบิ่งนี่ แต่อีตรงซุ่มนั่นเป็นรากสูเด้อจ้ะที่ยาวๆนี่ก็เป็นต้นอิหยังเนาะเอ่อต้นหยังที่เขาเฮ็ดกุ้ยช่ายต้นตั้งตั้งช่ายบ่ฮู้ว่าเอิ้นบ่ถูกต้นไม้กวาดน่ะจ้ะอันนี้สิเป็นต้นไอ้รากสูที่กำลังโผล่เห็นบ่นี่อาต้อยว่าสิขุดหัวมันไปเมืองไทยอยู่ลองไปปลูกไว้ ดอกที่มันที่มันสูงออกมาเนาะเฮาบ่ต้องเก็บจ้ะแค่ขยี้ขยี้หว่านไว้เกิดเกิดขึ้นหลายอยู่จ้ะเบิ่งอือปีหน้าอาต้อยบ่ต้องออกไปเก็บอยู่ไสล่ะนี่ อันนี้ก็แค่เก็บกินปีนี้ก็พอแล้วเพื่อนๆเห็นบ่ล่ะ มันกำลังขยายพันธุ์จ้ะงามเนาะจ้ะเนาะขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้ด้วยจ้ะเพื่อนๆไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้ะ